สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเนาะจ้ะมาเอาหน่อไม้ไปต้มหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเนาะจ้ะที่ปลูกไว้สามสี่กอมาเบิ่งเลยค่ะว่าสิได้หลายส่ำใด สำหรับหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก็มีอยู่ห้ากอเนาะจ้ะอันนี้กอแรกจ้ะพี่น้อง อยู่ทางพุ่นก็มี นี่กอที่สอง นี่กอที่สามแล้วจ้ะ อันนี้กอที่สี่นะจ๊ะ นอนนิดหน่อยกำลังเกิด คุณอาจารย์พี่น้องบางหลายหนึง กอที่ห้า กับบ่ทันได้มีหนอนะจ๊ะ
นอนหนึ่งอยู่พี่
อยู่ผู้เดียวเด้อจ้ะตอนนี้บ่มีผู้ถือกล้องให้ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามานำจ้ะ ผู้หนึ่งไปเอาหน่อไม้อยู่ ข้างห้วยเนาะจ้ะคันแท่หน้าข้างห้วย พี่น้องจ้านี่ก็คือหน่อไม้ ที่อ้อมเอามาสี่กอนะจ๊ะ ทั้งหมดมันมีอยู่ห้ากอ ปีนี้ก็บ่ได้ลงไปหาหน่อไม้กระสะเลยเนาะจะหากินแต่หน่อไม้ไผ่เลี้ยงกับหน่อไม้กิมซุงนี่แหละจ้ะ ตอนนี้สิพาย่างไปเอาหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะจ้ะ ที่อ้ายเพิ่นไปหามาได้สองหน่อ นี่จ้ะ พุ่นเด้อจ้ะไปเอาอยู่ฝั่งห้วยพู้นจ้ะกอใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็คือหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะจ้ะมันจะเป็นขนขนคล้ายๆหลายกว่าหน่อไม้ กิมซุงเด้อจ้ะ แต่หน่อสีจะคล้ายๆกัน พี่น้องอัน พี่น้องออกมาสิย่างมาเบิ่ง เครือบักกะทกรกหรือบักเสาวรสเนาะจ้ะแต่ว่ามาพ้ออันนี้ บักถั่วพูจ้ะพี่น้อง พอดีงามๆเลยเอาไปกินกับตำบักหุ่งนะจ้ะ อันนี้อยากแก่แน่เลยนี่ นี่จ้ะได้หาหน่วย บ่แม่นเด้อพี่น้องทางนี้ก็มีอีก ถั่วพูน่ะ อันนี้น่าจะแก่คักแล้วบ่เอาจ้ะ เอาส่ำนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่อ้อม แฟมิลี่นำแหน่เด้อจ้าขอบคุณค่ะ